โอ้สวยมากเลยนะคะ สวยนะทุกคนบอนสวยมากเลย ใครอยากได้ก็ เนี่ย ทักทางเพจแอดมินเลยเด้อนะคะ <laughs> ค่าส่งเองนะทุกคนเนาะแอดมิน จะแบ่งให้นะคะเนี่ยบอนที่สวยมีบอนดำนะคะแอดมินก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน ตอนนั้นตอนที่เขานั่น ก็เดี๋ยวแบ่งให้นะทุกคนไม่ให้ซื้อหรอกจะแบ่งให้ปลูกนะ <laughs> เนี่ยเงินไหลมาเหลือแค่นี้เองนะทุกคนเดี๋ยวจะย้ายอยู่นะคะ นี่ดักมิ้นจะไม่ให้เสียเพราะว่าแพงมาก ค่ะ นี่ บอนนะคะ อันนี้ สวยงามมากเลยใส่กอกออกไปเลย ออกไปเลยหนูจะมาเล่นบอลแม่ออกไป ไป ไม่ได้หมาตัวนี้มันจะมาเล่นบอล เอาไปไปเลย ไป ไปเลยไปเร็ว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 ไปเลยวิ่งไปหาแม่เลย ไปเลย ไปหาพี่ด้าเลย นอนนะคะ สวัสดี15ท่านด้วยนะคะฮัลโหล everyone ฮัลโหล my friend แล้วก็อยู่ในสวนหลังบ้านนะคะพาชมบอลก่อนเตรียมตัวจะไปงานฌาปนกิจคุณลุงนะคะ อยู่บ้านเกิด เอ้ย อยู่บ้านในชนบทนะคะ ใกล้ๆบ้านแอดมินแหละติดกันนะคะ แกเสียด้วยโรค แกชราแต่ว่าอายุ75ปี แต่ว่าแกเป็นมะเร็งด้วยมะเร็งตัดแค่ตัดลำไส้ครับเพื่อนๆนะคะ อายุ75ปีละ ก็เดี๋ยวไปเยี่ยมแกหน่อยนะคะทุกคน ก็เลย เนี่ย ก่อนไป ไม่มีรถไปไลฟ์สดนะคะ FC ไม่มีรถไปไลฟ์สดนะเพราะว่า ให้คนโตเอารถไปทำงานเพราะว่ากว่าที่เราจะเลิกงานมาก็คงจะเย็นนะพวกเขาก็ต้องกลับเองเพราะปกติแอดมินก็ไปรับเขาอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ไม่ได้รับก็เลยให้เขาเอารถไปแอดมินเลยไม่มีรถไปถ่ายงานและแอดมินก็ไปหาหมอก็นั่งรถโดยสารนะ นั่งรถโดยสาร นั่งรถโดยสารกลับตอนไปเขาไปส่งนะ ที่เห็นไลฟ์อยู่ในตลาดจอมพระนะตอนไปเขาไปส่งแต่แอดมินนั่งรถโดยสารไปนะคะ จะเก็บไฮไลท์ให้ชมบอนสีสวยนะทุกคนนะคะ สนใจก็ทักแอดมินได้เด้อนะคะ ใครอยากได้มาสุรินทร์เลยแอดมินจะแบ่งให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้สุรินทร์ก็มาแบ่งไปปลูกกันได้ด้วยค่ะ มีสวยๆนะคะมีบอนดำบอนด่างอะไร มีนั่น ชื่ออะไรหรอกแอดมินลืมชื่อหมดแล้วนะ แต่แอดมินรู้แต่ว่าไอ้ที่สูงๆน่ะเขาเรียกบอนจระเข้แล้วก็ดำเมจิก แล้วก็มีเมจิกด่างด้วยนะทุกคนนะคะ เงินไหลมามิ้นท์แล้วก็เงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ย อันนี้นะ แต่ก่อนแพงมากเลยทุกคนแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ ลดราคาคือมันถูกลงแล้วนะคะ เนี่ยตีไม่ได้ไปไลฟ์สดในตลาดสดนะคะ แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณ 15 ล้านดวงใจที่เข้ามาชมนะคะ บรรยากาศมาชมบอนที่สวยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปงาน สวดอภิธรรมของคุณลุงก่อน นะคะ ขอบคุณ 16 ท่านด้วยที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแอดมินจะ ตัดไฮไลท์ไว้ให้ชมนะคะ บอนสวยๆในวันนี้เนาะ มีพันบัวแดงด้วยนะทุกคน สวยงามค่ะ ถ้าฝนมาบอนเขาก็จะสวยอย่างนี้แหละนะ ขอบคุณ 24 ท่านด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ด้วยนะคะ 24 ล้านดวงใจกับ2 love ในวันนี้นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ สวยๆนะคะ บอนสวยมากเลยนะทุกคน <coughs> งานมันก็ขัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นญาติเนาะหลานๆก็บอกว่าให้ไป เราพรุ่งนี้เขาเผานะคะ ก็จะไปสวดอภิธรรม แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปเผา ไปเผาก็ต้องไปอีกแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามัน รถเนี่ยมันลำบากที่รถนี่แหละนะคะ ทุกคน เดี๋ยว แอดมินจะเก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมนะคะ บอนสวยๆในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ เก็บบรรยากาศไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ทุกคนนะคะ